โฮลาโฮลาสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะชวนมาทำข้าวหน้าหมูสไลด์แบบญี่ปุ่นนะครับ หรือว่า Butadon นั่นเองนะครับ ว่าแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบอะไรนะครับ ผมขึ้นให้แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างใครดูไม่ทันก็กรอเอานะครับ แล้วก็กด stop หรือว่าจะแคปหน้าจอไว้ได้ก็ได้นะครับ ว่าแล้วก็มาเทส่วนผสมลงหม้อเลยนะครับ มันก็จะมีเหล้าสาเกญี่ปุ่นนะครับเหล้ามิรินนะครับ soy sauce ผงฮอนดาชิ แล้วก็น้ำตาลนะครับ คนให้น้ำตาลมันละลายนะครับ แล้วก็อย่าเอาไปตั้งเตาแก๊สนะครับผม ตั้งให้ burn ให้แอลกอฮอล์มันออกไปก่อนนะครับ อย่าให้แอลกอฮอล์มันเหลือนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็จะปิดไฟทิ้งไว้นะครับ มาหั่นหัวหอมทิ้งไว้ หั่นหัวหอมเสร็จก็จะเอาหมูนะครับ เป็นส่วนสะโพกหมูนะครับ หรือว่า pork butt นะครับ เอามาสไลด์นะครับผม pork butt นี้เราก็สามารถซื้อมาเป็นก้อนๆได้นะครับ แล้วก็มาม้วนกับพลาสติก wrap นะครับ แล้วก็เข้า frozen ไว้ก่อน ถ้าเข้า frozen แล้วมันจะเอามาหั่นง่ายนะครับ ก่อนจะเอามาหั่นก็ออกมาละลายไว้นิดนึงครับ เพื่อให้มันไม่ต้องนิ่มมากนะครับ แล้วก็จะเอามาสไลด์ หรือว่าใครมีเครื่องหั่นแบบไหนก็ได้ครับ หั่นมือก็ได้นะครับ แต่ผมมีเครื่องสไลด์นะ ผมก็จะสไลด์แบบบางๆแบบนี้นะครับ ก็ประมาณ 3 ขีดนะครับ ประมาณหรือว่า 300 กิโล เอ้ย 300 กรัม 300 กิโลก็เยอะเกินไปนะครับผม พอสไลด์หมูเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาซอสมาตั้งกระทะ ให้มันเดือดแบบนี้นะครับ พอเดือดก็ใส่หัวหอมลงไป หัวหอมเริ่มสุกนะครับ ก็ใส่หมูลงไปได้เลยครับ หมูที่เราสไลด์ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็กลับหมูนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับ สุกมากมันจะแข็ง พอสุกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็เอามาโปะข้าวได้เลย ก็ใส่เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ กินกับข้าวญี่ปุ่นอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็ข้าวหน้าหมูนะครับ แบบสไตล์ญี่ปุ่น เราต้องโปะข้าวให้มันมิดเลยนะครับ ให้มันดูเป็นพูนๆมีแต่เนื้อมีแต่กับนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ออนเซนลงไปนะครับ ไข่ออนเซนนั่นก็จะทำให้มันก็จะมีไข่แดงมันจะแข็งหน่อยนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ไข่ดิบลงไปด้วย เพื่ออรรถรสที่อร่อยขึ้นนะครับ กินคู่กับมิโซะซุปนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ข้าวหน้าหมู Butadon นะครับ ข้าวหน้าหมูสไลด์หรือ pork bowl นะครับ ลองเอาไปทำกันได้นะครับ เอาไปทำกินก็ดีนะครับทำขายก็ได้ครับทำให้เด็กๆชอบครับผม รสชาติดี กินได้ตลอดครับ กินไม่เบื่อครับผม อย่าลืมนะครับ ต้องคู่กับมิโซะซุปด้วยนะครับ เรามากินด้วยกันครับ ว้าว ไข่เยิ้มๆแบบนี้นะครับ มากินด้วยกันอร่อยอร่อยครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับ